นะครับ มีอะไรที่อยากจะแกล้งเขาแล้วก็ให้เขาได้พิสูจน์รักแท้ที่มีต่อพี่สาวของเราที่สุดนะครับน้องลิลลี่เชิญได้เลยครับ
ตั้งใจฟังนะพี่ยิว <coughs> น้องจะให้พี่ยิว เขียนชื่อพี่เจนชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษด้วยเอวของพี่ยิว
เป็นการทดสอบเอวแล้วค่ะ หมากนี้เป็นการทดสอบเอวแล้วค่ะ
เขียนแบบนี้ R นี่ตัวเขียนดูให้ดูตัว R อย่างเดียวนะ R
ลิลลี่ทำให้ดูก่อนแล้วไหวไหมคะ
เขียนเลย พอวาดเสร็จบอกด้วยนะว่าอันนี้ตัวไหนอ่ะ ชื่อจริง ชัชนก ฮะ ก็ต้องทำสิจะเอาไหมอ่ะ ไหนอ่ะ ไหน
ขอชัดๆอีกทีลิลัลี่บอก
ช ด
<laughs> มันเป็นหมดแดงก็แข็งก็พลาดยังไงอย่างนั้น
เอาตัวต่อไป
<laughs> ขาเชียร์บอกไปข้างหน้าก่อน ผ่านไหมคะ
ตัวต่อไป เอาให้มันพิ้วๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ลิลลี่ขาโหดประตูสุดท้าย
นี่ C ก็แบบนี้ดิ C ตามใจน้อง
วันนี้ต้องยอมหนึ่งวัน
C S A A
เจ้าบ่าวต้องแกะของยาแล้วค่ะ
นก เร็ว
เอวเริ่มเคล็ดแล้ว โอ
O
้ โอเค
K
ได้ไหมคะลิลลี่พอใจหรือยังคะ
พี่กัน
ซองน้องอ่ะ เฮ้ย
ประตูสุดท้ายของเรานะคะ
โอเคนะ ใช่ไหม
ตอนนี้ของเราผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะขออนุญาตในส่วนของคุณแม่เจ้าสาวนะคะพาเจ้าบ่าวของเราค่ะไปรับเจ้าสาวนะคะณจุดรับตัวนะคะอีกสักครู่เดียวค่ะก็จะ พาเจ้าสาวของเรานะคะไปสู่ลานพิธีเริ่มในส่วนของพิธีสงฆ์นะคะ
ครับผม ครับ คุณแม่จูงมือเจ้าบ่าวนะครับไปรับตัวเจ้าสาวนะครับ <laughs>
โดยพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะในส่วนของห้องนะคะเดี๋ยวเรารอข้างนอกดีกว่าให้เป็นในส่วนของหน้าที่ของช่างภาพนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวรวมทั้งคุณแม่นะคะอยู่ในห้องอีกสักครู่เดียวค่ะเราจะได้ตัวเจ้าสาวนะคะไปร่วมพิธีของเราในส่วนของห้องพิธีค่ะพี่เชษฐ์
ครับผมลำดับต่อจากนี้นะครับเมื่อรับตัวเจ้าสาวเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นลำดับพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับหรือว่าเป็นพิธีสงฆ์นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพิธีนะครับที่เกิดขึ้นในงานมงคลสมรสตามแบบขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนั่นเองครับ
ค่ะ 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 อีกสักครู่หนึ่งนะคะในส่วนของเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะเดี๋ยว